Sanddorn Beeren ตัวนี้เป็นต้นไม้ เป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงเป็นตระกูลเบอร์รี่ค่ะ เดินอยากได้มากเอาไปปลูกไว้ที่บ้านมันไม่ออกลูกเลยค่ะเนี่ย อุ้ย กำลังสุกเลยค่ะ ตัวนี้วิตามินซีเยอะมากนะคะ ตัวนี้ ซีบัคธอร์น ฮะ ซีบัคธอร์น หรือ Sanddorn Beeren เปรี้ยวมากนะคะ เปรี้ยว ตัวนี้มีวิตามินซีสูงมากนะคะ วันนี้แข่งฝนไปตัดมา ฝนตก แล้วก็ไปตัด อุ้ยอุ้ย ต้องเล็มกิ่ง วิธีการเอาออกก็คือ เห็นเห็นใน YouTube นะคะ เห็นในช่องนั้นก็คือเขาจะเอาเล็มกิ่ง เล็มหนามออก แล้วเอาไปแช่แข็ง เสร็จแล้วก็มาเคาะเคาะปอกปอกออกโอ้ยหนาม มือพังหมดเลยนะคะ ไม่ได้ใส่ถุงมือแล้วไปตัด Sanddorn เจอหนาม แถมแข่งฝนไปเอาอีกนะคะ ดูค่ะ หนามยาวมากเลย เขาจะ ขึ้นตามกิ่ง ที่บ้าน เพื่อนซื้อมาให้หนึ่งต้นปลูกไว้ ยังไม่ออกผลเลยค่ะ ไม่ติดลูก เพราะว่าปลูกใส่กระถางนะคะ ปลูกใส่กระถางเลยไม่ติดลูก ที่ดินที่บ้านมีน้อยไม่รู้จะเอาไปลงดินตรงไหนนะคะ ให้ชมกันนะคะ เพราะนั้นไปบ้านเพื่อนที่เบิร์นเห็น ต้นอยู่บ้าน ที่ไปเดินเที่ยวบ้านเขา ก็อยากได้มากนะคะ อยากได้มาก พอดี ผ่านไปซื้อของ เห็นข้างทางเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ เหลืองเต็มเลยนะคะ อาทิตย์นี้ให้คุณสามีขับรถพาไปเอานะคะ วันนี้ค่ะ ตากฝนไปด้วยนะคะ ตากฝนไปด้วย ได้ดั่งใจหวังนะคะ ได้ดั่งใจคิด หาจนได้นะคะ Sanddorn Beeren วิตามินซีสูงมาก บ๊ายบายนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวเดือนจะตัด เก็บลูก Sanddorn เล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ จะเอาไปแช่แข็งไว้นะคะ เวลาจะมาทำน้ำผลไม้ปั่น เดี๋ยวค่อยเอาออกมาผสมผลไม้ชนิดอื่นนะคะ นี่ค่ะ เล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยู่ต่างแดนนะคะ ช่วงนี้กำลังเหลืองเต็มต้นเลยนะคะ แต่ต้องดูดีๆนะคะ เข้าเข้าไปหาดูข้อมูลใน Google ว่าตัวไหนเป็น Sanddorn Beeren หรือว่า เอ่อ ทีบัสซอน ทีบัสออนหรือไงคะ มันมีหลายชื่อทั้งภาษาอังกฤษนะคะ แต่ภาษาสวิตดอยเขาจะเรียก Sanddorn Beeren นะคะ หาเก็บเอาไว้นะคะ ตัวนี้มีวิตามินซีสูง ทำน้ำผลไม้ดื่มก็ได้นะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะพาไป หาเก็บผักผลไม้ป่าในสวิตอีกนะคะ นี่ค่ะ หาได้ง่ายๆ ถ้าเราเห็น <laughs> ถ้าเรารู้จักนะคะ เราก็จะมีความสุขสนุกกับธรรมชาตินะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ